สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปที่ โรงพยาบาลบางละมุงนะคะ ด้านหน้าโรงพยาบาลนะคะมี ก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยนะคะหญิงก็ไปกินเป็นประจำค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสนะคะไปถ่าย วิดีโอแถวบางละมุงนะคะก็ จะมากินตรงนี้เป็นประจำนะคะก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะวันนี้ก็ถือโอกาสมาตรวจโควิดด้วยนะคะเพื่อนๆ มีแคบหมูด้วยนะคะแต่แคบหมูแบบนี้มันเป็นแบบใสๆนะคะเพื่อนๆมันไม่ได้แบบ เป็นเหมือนแบบที่ทอดสดๆแบบนี้เนาะแบบนั้นจะอร่อยกว่าค่ะ นะคะแบบนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไรนะคะเพื่อนๆ ร้านก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วก็มีอาหารตามสั่งค่ะอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนะคะก็ทุกครั้งที่ มาโรงพยาบาลนะคะก็จะ มากินบริเวณนี้เป็นประจำค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่า ชอบค่ะก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ บริเวณในร้านคนเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆแต่หญิงออกมานั่งบริเวณโต๊ะข้างนอกนะคะซึ่งเป็นโต๊ะสุดท้ายอยู่คนเดียวค่ะเพราะว่าหญิงทำคลิปนะคะก็ ไม่ได้ถ่ายตรงบริเวณผู้คนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อร่อยอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะก็ง่ายๆค่ะ สบายๆนะคะก๋วยเตี๋ยวค่ะชามละ40 บาทค่ะ เมืองไทยเราก็สบายเนาะ แล้วก็สั่งข้าวขาหมูนะคะกินกับกระเทียมกับพริกสดค่ะเพื่อนๆ บริเวณตลาดนะคะ ตลาดนาเกลือนะคะ ที่ ก่อนเข้าโรงพยาบาลบางละมุงนะคะ ก็จะมี ตลาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีร้านอาหารหลายๆร้านมากๆเลยนะคะ ที่เป็นอาหารแบบชาวบ้านเรานะคะ เป็นร้าน ค้าเล็กๆนะคะ แล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะคะ บางเจ้าก็ข้าวผัดกะเพราอร่อยมากๆเลย 40-50 บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดแห้งๆนะ บางร้านในตลาดนะคะ ในตลาดสดนาเกลือนะคะ ก็ ทำแคบหมูอร่อยมากค่ะ ก็จะทอดนะคะ มีปลาทอดก็มีนะคะ แคบหมูนะคะ หลายๆร้านนะคะ มีโอกาสนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเทปหน้านะคะ ไปเดินตลาดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูบ่อยนะคะ คลิปไปเที่ยวตลาดนะคะ เขตบริเวณนาเกลือนี่ก็จะ ไปถ่ายบ่อยเหมือนกันค่ะ นาเกลือตลาดนาเกลือนะคะ แล้วก็ตลาดลานโพนะคะ แล้วก็ ไปถวาย โลงศพนะคะ ไปทำบุญโลงศพอย่างเงี้ยนะคะ คนไร้ญาตินะคะ ในย่านนี้หญิงก็ไปบ่อย แล้วก็ทุกครั้งไปก็จะมาหาข้าวทานบริเวณเนี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ง่ายๆสบายๆนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปถ่ายตลาดให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ ลงเป็นคลิปง่ายๆนะคะ เป็นคลิปทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ หญิงมีโอกาสไปเที่ยวที่ไหนนะคะ หญิงก็ จะถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ลงให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะ ก็สบายๆค่ะ บรรยากาศสบายๆนะคะ หญิงก็นั่งทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ทานกระเทียมกับพริกมันก็เลยเผ็ด แต่มันก็ดีต่อสุขภาพนะเพื่อนๆ
โดยส่วนตัวนะคะ หญิงก็จะชอบทาน ก๋วยเตี๋ยวมากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นอาหารจานเดียวที่ทานแล้วรู้สึกว่าเราได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ที่สำคัญก็ครบหลัก5หมู่นะคะเพื่อนๆ อาหารนอกจากส้มตำแล้วนะคะ หญิงก็จะชอบมากๆค่ะ เพื่อนๆก็จะชอบขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่าแบบนี้นะคะ น้ำยาผสมก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ที่เมืองไทยเราสะดวกสบายเนาะ อยากกินอะไรก็ได้กิน 40 บาทเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ผักเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ดีต่อสุขภาพนะคะ ส่วนส้มตำหญิงก็ชอบกินกับผักเยอะๆ แล้วก็กินกับถั่วงอกค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็เหมือนกันนะคะ ก็ชอบกินกับผักโหระพานะคะ แล้วก็ถั่วงอกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราอิ่มด้วยมีประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วก็ กินส้มตำถ้าเกินกินผักเยอะๆนะคะ ท้องก็จะไม่เสียค่ะ ถั่วงอกนะคะเพื่อนๆเวลากินกับก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็จะอร่อยนะคะแล้วก็กินกับใบโหระพานะคะมันก็จะเข้ากันค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเรือในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะมีหลายๆร้านเลยนะคะที่อร่อยๆนะคะส่วนร้านประจำที่ใกล้บ้านแล้วก็ไปบ่อยมากๆเลยก็จะอยู่ตรงตลาดเทพประสิทธิ์นะคะถนนเทพประสิทธิ์อยู่ตรงตลาดรัตนากรค่ะเพื่อนๆ
แคบหมูมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ มันไม่เหมือนที่หญิงไปซื้อที่ตลาดแล้ว เขาทอดใหม่ๆอ่ะ ทอดใหม่ๆแล้วเขากินเลยอย่างนั้นอร่อย แพงก็ไม่เป็นไร อันนี้ลักษณะหนังหมูบางมากแล้วก็ แห้งแล้วก็เอาไปทอดมันก็เลยไม่ค่อยอร่อยสำหรับหญิงนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
แคบหมูไม่ค่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆมันจะเป็นแคบหมูลักษณะบางๆนะคะแล้วก็ ทอด คือเขาใส่ถุงไว้นานแล้วนะคะก็ไม่มีกลิ่นหืนค่ะแต่ไม่ค่อยชอบค่ะ
เป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็อร่อย
โดยส่วนตัวนะคะทานก๋วยเตี๋ยวเรือหญิงจะทานกับแคบหมูค่ะเพื่อนๆนะเป็นท่อนใหม่ๆนะคะ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไรค่ะแคบหมูมันนานแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไว้ที่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันค่ะนะคงจะอิ่มหญิงจะคงจะทานให้มันหมดแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู